จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อแม่มดผู้ชั่วร้ายอย่าง Agatha Harkness พบว่าตัวเธอไร้พลัง หลังจากที่ถูกวานด้าหรือว่าแม่มดแดงยึดเอาพลังของเธอ รวมถึงคัมภีร์ดาร์กโฮไปทำให้เธอจะต้องออกเดินทางไปพร้อมกับเด็กหนุ่มปริศนา เพื่อช่วยให้เธอหลุดพ้นจากคำสาปอันบิดเบี้ยว การผจญภัยในครั้งใหม่กำลังจะเริ่มขึ้นสวัสดีครับ วันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์จากทาง Disney Plus อย่าง Agatha All Along กันแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เรื่องได้เปิดมาที่เมืองเวสต์วิลล์นักสืบสาวครับที่มีชื่อว่าแอกเนตเธอได้เดินทางไปที่เกิดเหตุ หลังจากที่ได้รับแจ้งว่ามีคนนอนเสียชีวิตปริศนาอยู่ในป่า เมื่อแอกเนตเดินทางไปถึงที่นั่น เจ้าหน้าที่เฮิร์บก็ได้พาเธอครับไปยังที่เกิดเหตุ ข้อมูลที่แอกเนตมีในตอนนี้ครับก็คือบัตรห้องสมุดสาขาเมืองเวสต์วิลล์ที่เจอบริเวณเกิดเหตุ ซึ่งศพนั้นเป็นหญิงสาวปริศนาไม่มีชื่อ และถูกอะไรบางสิ่งบางอย่างครับที่มีขนาดใหญ่กระแทกเข้าอย่างแรง เมื่อไปถึงยังที่เกิดเหตุ ตอนนี้ทีมสืบสวนกำลังทำการเก็บข้อมูลสำคัญ แอกเนสก็สังเกตเห็นว่าที่ปลายนิ้วของหญิงปริศนารายนี้ครับมันเป็นสีดำ ซึ่งมันก็ทำให้เธอรู้สึกไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ แอกเนสจึงเดินสำรวจบริเวณรอบๆ จนกระทั่งเธอก็พบเข้ากับจี้สร้อยคอที่ตกอยู่ เธอจึงหยิบมันขึ้นมาดู ก่อนที่เฮิร์บจะเดินเข้ามาบอกว่าพวกเขาจะทำการพลิกศพแล้ว และเมื่อแอกเนตเห็นสภาพศพของหญิงปริศนาครับ ก็ทำให้เธอนั้นอดคิดสงสัยไม่ได้ว่าหญิงคนนี้เป็นใครกันแน่ และไปโดนอะไรมา ก่อนที่เฮิร์บจะบอกว่าช่วงนี้แอกเนตดูไม่ค่อยจะเป็นตัวเองสักเท่าไหร่ ก่อนที่แอกเนตจะบอกว่าเมื่อเธอเห็นศพก็ทำให้เธอรู้สึกดิ่ง หลังจากนั้นแอกเนตก็เดินทางไปยังหอสมุดในเมืองเวสต์วิลล์เพื่อที่สืบหาหลักฐานครับว่าบัตรยืมหนังสือของห้องสมุดนั้นไปอยู่กับศพได้อย่างไร ซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่ได้ดูมันก็พบว่าคนที่ยืมไปนั้นไม่ได้ระบุชื่อเอาไว้ มีเพียงแค่วันที่ที่ยืมเท่านั้น ซึ่งมันก็เป็นข้อมูลที่ไม่เพียงพอสำหรับการไขคดี ดอตตี้จึงช่วยเช็คชื่อหนังสือที่ถูกยืมไป จนกระทั่งพบว่าหนังสือเล่มนี้ครับไม่ได้ถูกยืม แต่ถูกขโมยไปเมื่อ 3 ปีก่อน ดอตตี้ก็บอกว่ายังเหลืออีกหลายเล่มครับที่มันเหมือนกัน แอกเนตจึงเข้าไปดูครับว่ามันคือหนังสือแบบไหน แต่ทว่าเมื่อเดินเข้าไปที่นั่นก็พบว่าชั้นหนังสือนั้นมันมีรอยไฟไหม้ จนทำให้เธอสงสัย ก่อนที่ชายปริศนาจะบอกว่ามันเกิดไฟไหม้น่ะ หลังจากนั้นแอกเนตก็เดินทางกลับมายังสถานีตำรวจเวสต์วิลล์และเจอเข้ากับหัวหน้าของเธอครับ หัวหน้าจึงบอกกับแอกเนตไปว่า ตอนนี้ผลตรวจดินบริเวณเล็บมือเล็บเท้าของศพได้ถูกส่งมาแล้ว และมันก็ไม่ตรงกับดินบริเวณที่พบศพ ในดินนั้นเจอจุลินทรีย์ที่มีแค่แถบยุโรปตะวันออกเท่านั้น ก่อนที่เจ้าหน้าที่สืบสวนกลางครับ อย่างริโอไวดาวครับจะเดินทางมาที่นี่เพื่อที่ช่วยไขคดี ซึ่งริโอก็ถามว่าศพมาอยู่ตรงลำธารได้ยังไง แอกเนตก็คิดว่าน่าจะถูกอุ้มมาทิ้งริโอก็บอกว่าบริเวณนั้นไม่มีแม้แต่รอยเท้าราวกับว่าศพนั้นวาร์ปมาด้วยเวทมนต์ซึ่งแอกเนตก็คิดว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระและคิดว่าการไขคดีนี้ครับจะต้องเป็นคนในพื้นที่ที่จะไขคดีนี้ได้แอกเนตจึงไล่ให้ริโอกลับไป หลังจากนั้นแอกเนตจึงนำจี้สร้อยคอครับไปให้กับร้านขายของเก่าได้ดูนอมเจ้าของร้านก็บอกว่าจี้นี้ครับน่าจะมาจากอเมริกาเหนือปลายยุคศตวรรษที่ 17 ซึ่งมันก็เป็นจี้ไตรเทพีก่อนที่นอมจะทำการเปิดดูข้างในจนพบว่าภายในนั้นครับมันมีเส้นผมของใครบางคนอยู่ซึ่งแอกเนตก็ไม่ขายและเดินทางกลับทันที หลังจากนั้นเธอก็เดินทางกลับมายังสถานีตำรวจเพื่อที่ไขปริศนาชื่อหนังสือจนกระทั่งเธอก็พบว่าอักษรตัวใหญ่ของชื่อหนังสือนั้นมันรวมกันได้คำว่า Dark และในขณะนั้นเองครับหัวหน้าของเธอก็ได้เข้ามาไล่ให้แอกเนตกลับบ้าน เมื่อเดินทางกลับไปถึงยังบ้านแอกเนตได้เปิดเข้าไปก็พบเข้ากับห้องของเด็กก่อนที่เสียงเคาะประตูจะดังขึ้นตอนนี้ครับลีโอได้เดินทางมาหาเธอพร้อมกับชวนให้แอกเนตมากินพิซซ่าด้วยกันทั้งสองครับได้นั่งดื่มด้วยกันแอกเนตก็บอกว่าเบาะแสคดีที่เธอรู้น่าจะเกี่ยวข้องกับอีสต์วิลเหตุรถคว่ำและคิดว่าน่าจะเป็นรถขนศพลีโอจึงถามว่าจำได้ไหมทำไมเธอถึงเกลียดฉันแอกเนตก็บอกว่าเธอจำอะไรไม่ได้ครับและในตอนเดียวกันนั่นเองครับแอกเนตก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นมาจากด้านบนของบ้านเธอทำให้เธอจะต้องไปดูและเธอก็พบว่าหัวขโมยครับกำลังทำการปล้นบ้านของเธอและในตอนนั้นการไล่ล่าจึงเริ่มต้นขึ้นแอกเนตพยายามวิ่งตามไล่ล่าโจรคนนั้นก่อนที่มีรถพุ่งเข้ามาชนโจรคนดังกล่าวจนสามารถหยุดโจรคนนั้นได้ก่อนที่แอกเนตครับจะทำการจับโจรคนนั้นไปยังสถานีตำรวจซึ่งหลังจากที่ค้นหาชื่อของชายคนดังกล่าวก็ไม่พบข้อมูลอยู่ในระบบและชายหนุ่มก็ไม่ได้ขโมยของไปแอกเนตจึงเข้าไปสอบสวนเด็กหนุ่มครับก็บอกว่าตัวเขารู้เรื่องของแอกเนตเธอจึงถามว่ามาหาอะไรในบ้านของฉันเด็กหนุ่มก็บอกว่าหาการให้เกียรติและพวกพ้องซึ่งคุณไม่มีมันเลยแอกเนตจึงใช้กำลังของเธอครับในการจัดการกับเด็กหนุ่มก่อนที่เธอจะถามว่ามาหาอะไรกันแน่เด็กหนุ่มก็บอกว่าตัวเขากำลังหาเส้นทางอยู่นั่นก็ทำให้แอกเนตแปลกใจและเมื่อสังเกตที่ปลายนิ้วของเด็กหนุ่มเธอก็เห็นว่ามันเป็นสีดำเหมือนกับสภาพศพที่เธอเจอแอกเนตก็สงสัยว่าเด็กหนุ่มคนนี้ครับอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของหญิงปริศนาคนนั้นก็ได้แอกเนตจึงให้ดูรูปและถามว่าแกรู้เรื่องการตายของศพนี้ใช่ไหมเด็กหนุ่มที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจพร้อมกับถามด้วยความงงไปว่าอะไรเนี่ยแอกเนตก็ย้ำไปอีกทีว่านี่ศพใครเด็กหนุ่มก็ตอบไปว่าผมไม่รู้มันมีแต่ดอกไม้หน้าบ้านใครก็ไม่รู้ซึ่งภาพของเธอครับก็ถูกเปลี่ยนไปเป็นส่วนหน้าบ้านของใครสักคนหนึ่งและนั่นก็ทำให้เธอแปลกใจเข้าไปอีกก่อนที่รู้ว่าในตอนนี้ครับรีโอนั้นได้หายตัวไปเด็กหนุ่มจึงร่ายมนต์ทันทีครับแอกเนตจึงทำการจับตัวเด็กหนุ่มเอาไว้ หลังจากนั้นแอกเนตจึงเดินทางไปยังห้องเก็บศพของเมืองเวสต์วิลล์เมื่อเข้าไปในห้อง เธอก็พบว่าศพนั้นได้หายไปแล้ว ก่อนที่เธอจะตั้งสติอีกครั้ง จนกระทั่งเธอก็เห็นศพอีกครั้ง และเมื่อเข้าไปดูบัตรห้องสมุด มันก็ปรากฏชื่อออกมาวานด้าแม็กซิมอฟครับ คือชื่อของศพ ก่อนที่ริโอจะปรากฏตัวอีกครั้ง เธอบอกว่าตอนนี้แม่มดตนนั้นได้ตายไปแล้ว พร้อมกับทำลายคัมภีร์ดาร์กโฮลทุกเล่มทำให้แอกเนตครับติดอยู่ในมนต์แต่ทว่าในตอนนี้ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ก็ได้ริโอจึงบอกให้แอกเนตดิ้นรนออกมา จนกระทั่งแอกเนตก็พบว่าร่างกายของเธอนั้นมันเริ่มเปลี่ยนไป จนพบเข้ากับความจริงที่ว่าจริงๆแล้ว เธอก็คือแม่มดที่มีชื่อว่า Agatha Harkness แม่มดที่ชั่วร้ายและโดนวานด้าสาปเอาไว้ ก่อนที่อากาธาจะตื่นขึ้นมาจากวังบนด้วยสภาพเปลือยเปล่า อากาธาจึงวิ่งออกมาถามเฮิร์บว่าฉันอยู่ที่นี่นานแค่ไหนแล้ว เฮิร์บก็บอกว่า 3 ปีแล้ว และตอนนี้ก็ดูเหมือนมีพลัง อากาธาจึงรีบกลับเข้าไปในบ้าน และพยายามใช้พลังครับ แต่ทว่าพลังของเธอก็หายไป รวมไปถึงห้องใต้ดินของเธอครับ ที่กลายเป็นที่ซักผ้าไปแล้วจนทำให้อากาธารู้ว่าวานด้านั้นได้ทำการยึดพลังของเธอไปจนหมด ก่อนที่เสียงเคาะจะดังขึ้น เมื่ออากาธาเข้าไปเปิดตู้ดูก็พบเข้ากับเด็กหนุ่มที่เธอเคยจับเอาไว้ และในตอนเดียวกันนั่นเองครับ อากาธาก็ถูกโจมตี ริโอครับได้กลับมาพร้อมกับพลังของเธอ ก่อนที่เธอจะเอามีดไปจ่อคอของแม่มด ตอนนี้ครับแม่มดทั้งสองนั้นได้ทำการต่อสู้กัน ถึงแม้ว่าอากาธาจะไม่มีพลัง แต่ทว่าเธอก็ใช้ความสามารถครับในการต่อสู้ จนกระทั่งอากาธาก็จนหนทาง พร้อมกับสารภาพไปว่า ตอนนี้ครับเธอไร้พลังเวทไปแล้ว อากาธาบอกว่ารอให้เธอครับได้มนต์ม่วงกลับมาก่อน แล้วค่อยกลับมาฆ่าเธอก็ได้ทำให้ในตอนนี้ครับริโอนั้นยอมไว้ชีวิตอากาธาริโอบอกว่าเมื่อตะวันตกดิน กลุ่มเซเลมเซเว่นที่โหดที่สุดจะมาตามล่าอากาธาแน่ๆ ก่อนที่เธอครับจะเดินจากไป และเรื่องราวในตอนที่ 1 ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ